안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงหนุ่มๆ Trainee A กันนะครับเหล่าเด็กฝึกจาก Bighit Music ในตอนนี้นั้นเนี่ยได้มีการปล่อยเพลงแรกออกมานะครับในฐานะของ Trainee A เด็กฝึกจาก Bighit Music นั่นเอง ซึ่งเพลงที่ปล่อยออกมานี้นะครับก็มีชื่อเพลงว่า Ain't No Privacy นะครับซึ่งเป็นเพลงที่เด็กๆนั้นเนี่ยได้มีการ produce กันเองทำกันเองนะครับแล้วก็ถ่ายทำกันเองเพื่อใช้ในการประเมินรายเดือนของทาง Bighit Music ดังนั้นนะครับ Ain't No Privacy เนี่ยก็ถือว่าเป็นเพลงแรกของวงนะครับในฐานะของเด็ก train จาก Trainee A นั่นเอง ฟังดูอาจจะค่อนข้างงงๆ แล้วก็สับสนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า Trainee A นั้นคือชื่อของเด็กฝึกหัดนะครับ เป็นกลุ่มของเด็กฝึกจากทาง Bighit Music นะครับ Trainee A นั้นเนี่ยยังไม่ได้เดบิวต์เป็นวงที่มีชื่อว่า Trainee A และก็เด็กๆ Trainee A ทุกคนในตอนนี้นั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะได้เดบิวต์ที่อยู่ในวงเดียวกันในเร็วๆนี้นะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยที่ Trainee A ทุกคนนั้นเนี่ยจะได้เดบิวต์ร่วมกัน แฟนๆ หลายๆ คนก็คาดหวังกันมากๆเลยนะครับ อยากให้เด็กๆ ทุกคนใน Trainee A นั้นเนี่ยได้เดบิวต์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นยอช LEO SANGWON เจเจ JIHOON JAMES แล้วก็ WOOCHAN นะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เดบิวต์ร่วมกันในวง แต่ก็มีข่าวลือออกมาเช่นกันนะครับ ว่าทาง Bighit Music นั้นได้มีการจดทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับชื่อวงที่มีชื่อว่า Aloner Association นั่นเองนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวงนี้นั้นเนี่ยจะเป็นชื่อวงของเด็กๆ Trainee A หลังจากที่ได้ประกาศเดบิวต์แล้วหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆแล้วนะครับ Ain't No Privacy ในตอนนี้นั้นเนี่ยเป็นเพลงที่หลายๆคนนั้นชื่นชอบ และก็ติดหูกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเพลงเนี่ยเด็กๆก็ได้มีการ produce แล้วก็แต่งกันเอาเองด้วย โดยหน้าที่ในการทำเพลงนี้นะครับ คนที่ทำ Rewrite เนี่ยก็จะมี LEO WOOCHAN แล้วก็ JAMES นะครับ และเด็กๆทุกคนเนี่ยก็มาช่วยกันร้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น part ร้อง part แรปเนี่ยเด็กๆทุกคนใน Trainee A นั้นก็ร่วมมือกันทำกันออกมาได้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะตัว MV นั้นเนี่ยก็ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือหรือว่า iPhone นั่นเอง และจากที่ดู MV ตัวนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าเด็กๆ Trainee A ทุกคนนั้นเนี่ยจะถ่ายกันเองในหอพักนะครับซึ่งก็สร้างความวุ่นวายให้เห็นกันแล้วในตัว MV หากใครได้ดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่าความวุ่นวายในโลกนี้มีอยู่จริง และความวุ่นวายทุกอย่างก็ถูกรวบรวมมาไว้ในตัว MV Ain't No Privacy นี้กันแล้ว ถ้าหากใครเนี่ยอยากเห็นความวุ่นวายว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหนนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยที่ตัว MV ทุกคนเนี่ยหลังจากที่ได้ดูแล้วจะต้องรู้สึกเหมือนกันเลยนะครับว่าความกวนของเด็กๆ Trainee A นั้นเนี่ยมีมากมายจริงๆ ไม่มีใครที่อยู่นิ่งหรือว่าสงบได้เลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้น MV ไปจนจบ MV นะครับเด็กๆแต่ละคนนั้นเนี่ย energy ล้นเหลือกันมากๆ แฟนๆเนี่ยออกมาชื่นชมนะครับว่าเพลงนี้ทำออกมาได้ดีจริงๆ ที่เป็นเพียงแค่เด็กฝึกหัดเท่านั้น แต่ว่าความสามารถยังล้นเหลือขนาดนี้ ถ้าหากว่าได้รับการ train ที่สมบูรณ์แบบแล้วหลังจากเดบิวต์นั้น แต่ละคนจะเก่งแล้วก็ปังกันขนาดไหน ในตอนนี้เองนะครับ MV Ain't No Privacy นั้นก็มียอดวิวอยู่ 170,000 กับอีก 3,000 กว่าวิวนะครับในตอนที่เรานั้นอัดคลิปวิดีโออยู่ แล้วก็มียอดไลค์เนี่ยอยู่ที่ 7.3 หมื่นไลค์นะครับแถมที่สำคัญนั้นในขณะที่เรากำลังอัดวิดีโอตัวนี้อยู่นะครับเพลง Ain't No Privacy ของเด็กๆ Trainee A นั้นอยู่ในอันดับที่ 21 ของเพลงมาแรงใน YouTube ประเทศไทยนะครับแม่ยกฝั่งไทยเนี่ยไม่น้อยหน้าเลยนะครับรอคอยการเปิดตัวเพลงนี้ของเด็กๆ Trainee A กันอย่างมากมายเลยทำให้ยอดวิวแล้วก็ยอดอันดับต่างๆเนี่ยพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยหลายๆคนก็ออกมาชื่นชมนะครับว่าเด็กๆ Trainee A ทุกคนนั้นทำเพลงนี้ออกมาได้ดีมากๆ การแต่งเพลงการแบ่ง part ร้องต่างๆเนี่ยมันลงตัวได้ดีเลย ที่สำคัญ MV นั้นถึงแม้ว่าจะเป็น MV ที่ทำกันง่ายๆ ถ่ายในหอพักนะครับไม่ได้มีการแต่งตัวแต่งหน้าหรือว่าไม่ได้มีการวางแผนอะไรที่ดูเป็น MV ใหญ่ๆเนี่ยแต่ว่า MV ทำออกมานั้นน่าสนใจดีมากๆ เหมือนเด็กถ่ายเล่นกันแต่ว่าการทำ MV นั้นเนี่ยดูมีการคิดแล้วก็วางแผนมาแล้วนะครับแต่เป็นการคิดแล้วก็วางแผนด้วยความกวนความทะเล้นแล้วก็ความวุ่นวายนั่นเองสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้รับชม MV แล้วก็ยังไม่ได้ฟังเพลง Ain't No Privacy นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยที่ช่อง YouTube Official ของ Trainee A รับรองเลยนะครับว่าทุกคนนั้นเนี่ยจะชอบเพลงนี้แล้วก็จะติดอยู่ในหูนี่ตลอดเวลาเลย ในตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มเปิดวนเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับ Ain't No Privacy และสำหรับในคลิปนี้นะครับใครที่เป็นแฟนคลับของเด็กๆ Trainee A ได้ดูแล้วก็ได้ชมเพลงนี้ MV เพลงนี้จาก Trainee A กับเพลง Ain't No Privacy นะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยว่าชอบเพลงนี้กันไหมคิดเห็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ได้ดูความวุ่นวายของเด็กๆ Trainee A ทุกคนใน MV ตัวนี้แล้วมาพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Trainee A พร้อมกับเข้าไปรับชม MV เพลงนี้ของ Trainee A กันด้วยนะครับกับ Ain't No Privacy สำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ